สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้ก็เช้าจัดเลยนะคะ ลงไปซื้ออาหารเช้ามากินจ้า มาพบปะพูดคุยตามภาษานะจ๊ะ ซื้ออาหารเช้ามากิน มีไข่ มีขนม ขนมประกาศ มีข้าวโอ๊ต มีกาแฟ กินจ้ะพี่น้อง ไม่มีอะไรหรอกมาพูดคุยเฉยๆแหละ ใกล้จะสิ้นเดือนใกล้หวยจะออกอีกแล้ว <laughs> แต่วันนี้มีหวยฮ่องกงนะ หวยไทยก็วันที่เท่าไหร่ได้ยินว่าวันที่สองนะ วันที่สองถึงจะมีหวยได้ใช่หรือเปล่า ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอก โทรศัพท์ โทรศัพท์ให้ญาติซื้อให้ ไม่ได้ได้ผมนะจ๊ะ <laughs> ซื้อก็เซิง วันนี้ยี่สิบหกแล้วไงวันนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วันนี้ยี่สิบหก วันนี้มีหวยฮ่องกงก็ซื้อหวยฮ่องกงไปก่อน หวยฮ่องกงมันรวย หวยไทยไม่รวยแล้วหวยไทยอะซื้อสองสามตัว <laughs> หลายคืนมาแล้วไม่ฝันไม่อะไรเลยจ้ะ ทำท่าจะไม่มีโชคไม่มีลาภแล้วเนี่ย ทำท่าโชคลาภไม่มีแล้วเนี่ย ไม่ฝันไม่อะไร ตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานบ้านเลยนะคะ <laughs> มากินกาแฟก่อน ช้าๆหน่อย ไม่ต้องรีบร้อนทำ ทำแล้วทีนี้มันเสร็จไวแล้วทีนี้ไม่มีอะไรทำจ้า มันจะหงอยมันจะเหงา คลิปที่ครับคลิปที่ทำกับข้าวเนี่ยจะทำกลางคืนนะ จะมาลงคลิปตอนเช้าจ้ะ เพราะว่าดึกแล้ว ดึกแล้วคนเขานอนกันหมดแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะ ทำกับข้าวกลางคืนนะดึกแล้วไง ทำกับข้าวก็สามทุ่มเมื่อวานเนี่ยกินข้าว เพราะว่าที่บ้านกินข้าวดึก ทีนี้ก็ถ่ายถ่าย ถ่ายวิดีโอแล้วทีนี้ก็จะมาลงตอนเช้า ลงตอนเช้าคิดว่าดีแล้วล่ะ เพราะว่า เดี๋ยวพี่น้องดูแล้วอยากจะเอาไปทำกินใช่ไหมล่ะ บางทีนึกกับข้าวไม่ออกก็ดู <laughs> เผื่อใครนึกอยากจะกินนึกอยากจะทำนะ รับรองอร่อยจ้ะพี่น้อง ทำแล้วอร่อยจ้า <coughs> ที่ทำอาหารเนี่ยเป็นสูตรของร้านอาหารร้านอาหารจีนนะที่ที่ว่าทำที่ว่าลงคลิปเนี่ยตอนเช้าเนี่ย เป็นสูตรของรสชาติ อันเดียวก็ทำอันเดียวกันกับร้านอาหารจีน ที่เคยไปกินน่ะ ร้านอาหารจีนรสชาติอันเดียวกันจ้ะ โดยปกติทั่วไปเนี่ย คนจีนเขาไม่ค่อยทำอาหารพวกนี้กินหรอก เพราะว่าเขาทำไม่ค่อยจะเป็นจ้ะ ส่วนมากเขาจะง่ายๆ นึ่งปลาผัดผักลวกผักอะไรประมาณนี้แหละ ก็นึ่งไก่อะไรประเภทเนี้ยนะ ส่วนมากก็จะทำแบบนี้ แต่เป็นคนที่ชอบทำอะไรที่มันแบบว่าไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาอะ เป็นคนที่ชอบคิดชอบทำเรื่องอาหารนะถนัดเรื่องอาหารน่ะนะ แต่ว่า ทั้งวันจะมาให้ทำอาหารก็ไม่ มันก็ไม่ไหวอะนะ เพราะว่าบางทีเราต้องนึกเราจะทำคลิปเฉพาะทำกับข้าวมันก็ไม่ได้ แล้วก็ทำคลิปอะไรต่ออะไร ผลัดเปลี่ยนกันไปมั่งจ้ะ มันจะได้ไม่เบื่อพี่น้อง ทำแต่คลิปทำกับข้าวมันก็เบื่อเหมือนกันนะ พูดถึงเรามี แบบนี้มาพูดมาคุย เล่นๆอย่างเงี้ย ฮ่องกงไม่มีอะไรจ้าฮ่องกงตอนนี้เงียบสงบจ้ะเงียบสงบไม่มีอะไรนะ ตอนนี้คนก็ ฉีดยากันเยอะแล้ว คนก็ฉีดยานี่ฉีดไปสองเข็มแล้วนะ เดี๋ยวประมาณถ้าเดือนสิบเนี่ย ปีนี้เดือนสิบเนี่ยสิบสิบตุลาเนาะ สิบตุลาก็จะไปฉีดเข็มที่สามแล้วจ้ะ ฉีดให้มันเร็วๆไป เมืองไทยก็ตอนนี้ก็เปิดประเทศแล้ว เดือนไหนเนี่ย เขาบอกก็เปิดประเทศแล้วว่าถ้าใครฉีดครบสองเข็มนะ เขาบอกนะ ตามข่าวก็บอกว่าไม่ต้องกักตัว ไม่ต้องกักตัว เราไปอ่ะ เราไปไม่กักตัวไปอ่ะไปได้ แต่พี่น้องมันเป็นอย่างนี้ อีตอนกลับอ่ะ เรากลับประเทศฮ่องกงเนี่ย เราต้องมากักตัวเจ็ดวันจ้า <laughs> มันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าที่ฮ่องกงเนี่ยยังไม่เปิดจ้า มันยังไม่เปิด ที่บ้านเราก็หนักกว่านะ ไอ้โรคระบาดเนี่ยหนักกว่าฮ่องกงนะ แต่ประเทศเราเนี่ยเปิดแล้วนะ เปิดรับคนนักท่องเที่ยวแล้วนะ คนต่างชาติ แต่ฮ่องกงก็ยังไม่เปิดจ้า ฮ่องกงนี่คือ คนติดเชื้อก็ไม่เยอะอะไรนะ ก็ทุเลาลงแล้วเนี่ย คนที่ติดเชื้อน่ะ คือมันติดแล้วทีนี้มันหายไวจ้ะพี่น้อง คือมันไม่ มันไม่หนักหนาถึงขนาดว่าอันโควิดติดโควิดอันเก่าอ่ะ ไอ้อย่างนั้นมันลงปอดแล้วมันทำให้เสียชีวิตใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ แต่ทางรัฐบาลเขายังไม่เปิดประเทศจ้า ต้องรออีกหน่อย รอดูปีหน้านู่นแหละ <laughs> นี่เดือนอะไรเนี่ย น่าจะสิ้นเดือนแล้วจะเดือนห้าแล้วเนี่ย ตอนนี้ร้านอาหารก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วนะจ๊ะ ร้านอาหารนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ร้านอาหารเขาอนุมัติให้ปิดได้สี่ทุ่มจ้ะ ก็ให้คนนั่งกินได้สี่ทุ่มจ้ะ ถึงสี่ทุ่มไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนเขาจะให้คนนั่งกินประมาณหกโมง หกโมงเย็นน่ะนะ ทีนี้ ทีนี้เขามาเปลี่ยนใหม่แล้วก็อนุมัติให้ร้านอาหารปิดสิบโมง สิบโมง อ่า สี่ทุ่มน่ะ ปิดสี่ทุ่มอ่ะนะ ทีนี้คนก็นั่งกินได้ ให้คนนั่งกินได้ถึงสี่ทุ่ม พอดีร้านปิด แต่นั่งให้นั่งได้สี่คน นั่งได้เฉพาะโต๊ะหนึ่งให้นั่งสี่คน อืม เป็นอย่างนี้ ทีนี้ร้านอาหารก็กลับมาคึกคัก กลับมาคึกคักแล้วเริ่มมี เริ่มทำธุรกิจได้มั่งแล้วล่ะ ตอนนี้นะ ลืม ลืมตาอ้าปากได้มั่งแล้วล่ะ นั่นไหมล่ะ แต่ก่อนนะไม่มีคนนั่งกินใช่ไหมก็นั่งให้นะหกโมงเย็นน่ะ หลังจากหกโมงเย็นแล้วทีนี้ต้องซื้อกลับไปกินบ้านน่ะ ทีนี้ ทั้งถนนทั้งข้างล่างถนนเนี่ยเงียบงะเงียบเหงาเหมือนป่าช้าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเดินลงไปเดินนะ ร้านอาหารอะไรเนี่ยเงียบ ไม่มีคนเดินนะ ถนนนะแล้วตามถนนอะไรอย่างเงี้ยมันเงียบ เพราะว่าเขาไม่ให้นั่ง เขาไม่ให้นั่ง ก็ให้นั่งได้แค่หกโมงเย็นไง ทีนี้คนก็ไม่มีละ ทีนี้คนก็ แต่ก่อนเนี่ยนะ คนก็แย่ง ซื้ออาหารไปกักตุนกันนะ เพราะว่าร้านอาหารก็ให้นั่งได้แค่หกโมงเย็นไง ทีนี้คนก็แห่ซื้ออาหารไปกักตุน เออ แต่ก่อนนี่เขาบอกว่าจะจะล็อกดาวน์ไง จะล็อกดาวน์ใช่ไหมล่ะไปไปมาไม่ล็อกดาวน์แล้วทีนี้ ทีนี้คนก็ซื้ออาหารไปทำกับข้าวกินน่ะ ซื้ออาหารซื้ออะไรไปทำกับข้าวกินเองอ่ะ ทีเนี้ยใช่ไหมล่ะ ทีนี้พวกร้านอาหารพวกซุปเปอร์ พวกขายของอะไรทุกอย่างพวกเรื่องของกินของใช้เนี่ย ขายดี ขายดีมากเลย ขายดีมาก ทำธุรกิจพวกไอ้ตลาดขายของตลาดซุปเปอร์อะไรเงี้ย ขายผักขายหมูขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะขายดีมาก เพราะคนก็แห่กันไปซื้อ คนก็ต้องทำกับข้าวกินเองอ่ะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ร้านอาหารมันเขาให้เลิก เลิกสี่ทุ่มก็ให้นั่งกินได้ แต่ให้นั่งได้โต๊ะละสี่คน ทีเนี้ย ทีนี้คนก็ออกข้างนอกกิน ออกไปข้างนอกบ้านกินข้าวไงทีเนี้ยใช่ไหมล่ะ เย็นนี้ยังไม่รู้จะทำกับข้าวอะไรเลยพี่น้องนึกอยู่นะเนี่ย มันนึกกับข้าวทั้งวันทั้งวันเนี่ย นึกแต่กับข้าวนะไม่นึกอะไรหรอกนะ นึกเอาหวย วันๆก็นึกแต่หวยจะซื้อหวยอะไรดีเนาะ ซื้อมันจะได้ถูกเนาะ ก็มานึกกับข้าวจะกินอะไรดีเนาะ วันๆนะนะ <laughs> อย่างอื่นไม่ได้คิดหรอกจ้า อย่างอื่นน่ะ กินกาแฟหมดก็จะไปละ โอ้ยเดี๋ยวต้องรอให้ฝันอีก เหลืออีกตั้งหลายวัน แต่แต่วันเนี้ยจะซื้อหวยฮ่องกง แต่ทำท่ามันจะไม่มีลาภแล้วเนี่ย จะซื้อสักยี่สิบ ซื้อสักยี่สิบพอ ใช่ไหมซื้อสักยี่สิบพอแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปซื้อเยอะแยะอะไรหรอก ซื้อลอตเตอรี่จ้า จะซื้อสักยี่สิบ เมื่อวันนู้นซื้อไปสิบแล้ว ก็ซื้ออีกยี่สิบเป็นสามสิบ โอ้ย พอจะได้ถูกนำเขาแน่ ไปแล้วจ้าพี่น้องแค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้า